สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนูเมย์ Channel นะคะ วันนี้เราก็ได้หนวดหมึกกระดองมานะคะ หนวดใหญ่มากเลย ก็มีความนุ่มๆเด้งๆเนาะ เราก็จะมากินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดกัน วันนี้หนูเมย์มากับสแน็คแจ็ค มาเร็วมากินด้วยกัน
โอ้ย กินอยู่บ้าน
กินอยู่บ้านไม่ได้ไปไหนนะคะ
หนีโควิด ไหนล่ะคือเต็มกล้องหมดเลย
ทิชูทิชู เดินมา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พร้อมยัง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนูเมย์ Channel
หนูมีแมวแมว
มีน้ำจิ้มซีฟู้ด
อันนี้คือหนวดมัน แล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ดเราก็จะมาตัดกินกัน
ไหนยกดูดิ
นี่อ่ะ
หนวดหมึก
หนวดใหญ่มาก
ล้างมือแล้วนะ
ใช่ อันนี้คือลวกแล้วนะ
1 กิโล เท่าไหร่วะ1กิโล1ขีด
แจ็คซื้อมาเท่าไหร่ ช่างมาเท่าไหร่ เราก็มาตัด
มันโลละ 260มัน คิดไปเท่าไหร่วะ270กว่าบาท
ก็ไม่แพงนะคะ กิน ส่วนนี้จะเป็นส่วนที่กรึบๆเด้งๆดึงๆ
นี่แหละหนวดเหรอ
นุ่มไม่เหนียวนะคะ
ผักเรามีอะไรบ้าง
ผักเราก็จะมีสลัดแล้วก็ผักชี
เอามาเฉยๆไม่ได้กินหรอก
กิน
มากินด้วยกันเลยครับ
มาค่ะ มากินด้วยกัน เป็นไง นิ่มอร่อย
ใครจะกินอะไรก็ตัดเอานะ
เอาเอง ก็จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
โอ้ใหญ่มาก มันจะกินยังไงเนี่ย
ฮะ
ใหญ่ไปเนี่ย
ก็ตัด อันนี้ กินยากกินซ่านี่ตัดกินตัวที่เขาตัดไว้
โอ้ยโดด
เขาก็ตัดแนวขวางนี้
มันกระโดด
ก็กินเลย
อ๋อ
ความเด้งกับพลึกแล้วเด้งโพด ว่าแม่มันยังบ่ตายบ่พี่น้อง นาน <laughs> ไม่ได้กินซ้ำ ไปใส่เลย ไปเล่นเล่นนะ
หมึกอะไรเนี่ย
มันเป็นหนวดหมึกกระดอง อร่อยฮะ
อืม
ไม่คาวนะเพราะว่าเมย์เอาแช่น้ำมะนาว เนาะไม่มีความคาวเลย
กินหมดไหม
หมดถ้าพี่น้องทาง YouTube มากินนำกันเบิด
อืม
แต่ถ้ากินสองคนบ่น่าสิเบิดปลา
หนักเหมือนกันเนาะ
เอาทิชชู่มาไว้รอง นี่นะคะ
ยกถ้วย
ก็น้ำจิ้มเราเยอะแยะ
กินแล้วไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้ว
ดูชิ้นนี้นะคะ
อืม
ตัดเลย หนวดมันถึงจะนุ่ม หนวดที่เป็นยาวๆนะ
อืม นิ่มมาก
กินผักนิดนึง
ผักไม่เน้น
น้ำจิ้มก็รสเด็ดแซ่บมากเลย นี่ไง อยากแจกหนวด มันนุ่มมากเลยจ้ะ ตอนเริ่ม ตอนนี้เขาด้วย
อืม อืมอันนี้ยิ่งนุ่ม
มันนุ่ม เด้อ ไงสแน็คแจ็ค
อืม
พี่ น้ำจิ้มก็รสเด็ดมากเผ็ดจวดเลย
ยกถ้วยกินแล้ว
ใครจะมายกน้ำจิ้มสดเนาะ เผ็ดเยอะ
อืม อืม
โอ้
กินแบบนี้เลย
ต่อไป
ยกขึ้นมัน
อ๋อเผ็ด
อืม
เวลาหนูเมย์เผ็ดนะ เหงื่อหนูเมย์จะออกหน้าออก หัวนะคะ สุดยอด
หลับตากินไปได้
คือซีฟู้ด พวกอาหารทะเลก็ต้องกินกับ น้ำจิ้มที่มันเผ็ดร้อนหน่อย
ผักข้างเคียงเอาไว้ประดับ เหงื่อออกแล้ว
ปลาหมึกก็ต้องส่วนนี้แหละค่ะถึงจะอร่อย กินกับผักด้วย เอาพันแล้วก็จิ้ม
อืม เริ่มเผ็ดแล้ว
เราจะตัดอันนี้ กินหนวดมันเก็บ เก็บเก็บ
อืม
ไปหรอปะ หนวดเด้งๆ
หมึกแดง อืม
อืม อืม อืม กรอบกรอบกรอบ กรุบกรุบ หนูเมย์ลวกนะคะแล้วก็ เอามาลงน้ำเย็น ลวกแล้วก็ลงน้ำเย็นทันทีนะคะปลาหมึกจะได้ไม่เหนียว แต่เนื้อส่วนนี้ของปลาหมึกมันก็ไม่เหนียวอยู่แล้วนะหนวดมัน
เผ็ดแรง
ความสดมันก็คือเนื้อยังใสๆอยู่เลย สดนะคะ ไม่คาวด้วยอันนี้ก็แล้วแต่วิธีของคนทำกินด้วยเนาะ อาการมันเป็นยังไง
เดี๋ยวไปกินน้ำก่อน
เป็นไงน้ำ อ่ะ หอม เพื่อนๆชอบกินอาหารทะเลอะไรบ้างก็อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกหนูเมย์ด้วยนะคะ ชอบกินเหมือนกันหรือเปล่า ตอนนี้สแน็คแจ็คไม่ไหวแล้ว
เริ่ม เริ่มร้อนละ
ร้องไห้
ไปทะเลไงเมื่อกี้เนี่ยนะกินแต่ของทะเล จนเบื่อ เบื่อของทะเลไปเลย
เบื่อแต่กลับมาก็ยังกินเหมือนเดิม อันนี้คือตัดให้มันเข้าน้ำจิ้มใช่ไหม
อืม
ด้วย หนึ่ง ทำเป็นแฉก แก๊บหนึ่งแก๊บสองแก๊บสาม อย่างมัน
<laughs>
อย่าร้องไห้ใส่กันไหมล่ะ
ไม่ไหวแล้ว ไปก่อน
ไปไหน
ไปก่อนทุกคน บ๊ายบาย
ไปเช็ดน้ำตาใช่ไหม ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ซีดซาดจี๊ดจ๊าด มากๆเลยนะคะ สำหรับใครที่ ชอบในคลิปนี้นะคะ ก็ ไปกินไปหากินเหมือนหนูเมย์ได้นะคะ รับรองว่า สะใจสุดๆเลยค่ะ ได้เช็ดน้ำตากันเลยทีเดียว ค่ะแล้วก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆก็ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กด Subscribe กระดิ่งกิ้งกิ้งหรือกดแชร์ให้ช่องหนูเมย์ Channel ด้วยนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันนะเพื่อนๆ บ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้า ขอตัวไปเช็ดน้ำตาก่อน ไปไป ตึ้งตึ้ง